นี้มี ซูซานาโอะของอิทาจิมานั่นเองฮะ ซึ่งทำไมมันยืนนิ่งมาเนี่ย เริ่มไม่ใช่ละ กดก่อนดีครับ เฮ้ย กดละค้างอะไร เป็นของอิทาจินั่นเองฮะ เฟี้ยวๆเลยฮะ ซึ่งก่อนที่จะมีซูซาโนะเราต้องมีอะไรก่อนนะฮะ ใช่ฮะ อุจิวะอิทาจินั่นเองฮะ โอเคมาสุ่มกันต่อเลย
ของฉันแล้ว
ครั้งที่แล้วแม่งหลุดฮะ แบบหลุดหลายรอบเลย จนเริ่มพอแล้วนะฮะ โอ้โหเหี้ยค้าง ไม่ขึ้นแข่งแกงอีก กดไป แข่งแกงยัง เรียบร้อยฮะ 5 อันพอดีฮะ เฮ้ย ได้มาสักทีฮะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
กูข้ามอะ สุดยอดไปเลยอะ ชุดอิฮาจิ เปิดเลย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
<laughs> โอเค ต่อไปคืออันนี้เองฮะ ซูซานาโอะนั่นเองฮะ มา โอ้โหของศาสตร์จะเดินไหมนะ ตกลงคือกดเลยใช่ไหม <laughs> เค็มฮะ จริงด้วยฮะ จริงด้วย จริงด้วย ไอ้นี่ฮะ <laughs> ซื้อฮะ ไม่แชร์ ไม่แชร์ไอ้เหี้ย จะได้ใส่
My blade answers to no one but me.
อันเดิมของ เราฮะ เหลือเฮดอีกใช่ไหมฮะ นี่ฮะ แล้วเราซื้ออะไรฮะ อันนี้สอง สองนี่เท่าไหร่ แบบสี่จัดดิ เอาอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วย ไหนนะ ไหนอะ นี่ จัดไป ไม่ต้องคิดมาก 200 เอานี่มาด้วยสลาม อยากได้ตั้งนานแล้ว <laughs> มีเฮดเหลือนี่มันฟินจริงๆอะ อุ๊ยเหลือ19นี่หว่า กดเทียบ คิดอะไรมากอะ อันนี้อีก10ใบไหม10ใบ20เพชรจัดไปดิ ไปซูมต่อฮะ <laughs> เฮียกูจัดหมดเลยฮะ นี่ เสือปืนออก ซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกที่ปืนจะออก อ่ะ เหลืออยู่ เดี๋ยวนะ ขอลองกดนิดหน่อยฮะ ลดราคาอยู่เปล่า ไม่ โอเค ไม่ต้องกดละ ส่งลดราคามันดีมาก เราจะกดนี่ฮะ MP ฮะ AK แน่นอน <laughs> ไม่แปลกใจฮะ <laughs> เคไม่ได้ <laughs> โอเค เราได้ใช้เฮดหมดตูดมาแล้วฮะ ไม่น่าเหลือแล้วนะ อีโวอะไรดี อีโวอะไรดีฮะ มีอยู่300ฟาร์มาร์ก็น่าสนใจเหรอ หรือซองดี ดอลลาร์ฮะ ไม่รู้อะ เอาไว้แล้วกันนะ เก็บไว้เลย ลืมกด ได้สุดมาแล้ว ไอซองเจนี่มันเล่นได้เลยนะ แต่ไม่อยากเล่นเท่าไหร่อะ โอเค เดี๋ยวจะกดเรื่อยๆแหละ MP อะ กดเรื่อยๆเลยนะ ถ้ามีคิดก็กดเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ ไปละ